เห็นคลิปติ่งส้ม ที่โทรไปข่มขู่พ่อแม่ตัวเองให้เลือกพรรคส้มนะฮะถ้าไม่เลือกจะไล่ไปอยู่ทุ่งนะฮะจะไล่ออกจากบ้านขู่ จริงหรือไม่จริงไม่รู้อ่ะแต่ไอ้คลิปประมาณเนี้ยมึงเอามาลงทำเหี้ยอะไรครับ ถามหน่อยพรรคการเมืองเนี่ยมันดีกว่าพ่อแม่มึงเหรอ มันเหมือน ถ้าอย่างเงี้ยมันเหมือนกับลัทธิอ่ะ คือล้างสมองจนมึง รักมันมากกว่าพ่อแม่ตัวเอง การปฏิบัติต่อพ่อแม่ตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมึงเหมือนพวกคลั่งขึ้นไป ทุกขณะนะครับยังไม่นับรวมกับไอ้คลิปปัญญาอ่อนประเภทที่ อะไรอ่ะ ไม่ยอมลงทะเบียนให้พ่อแม่นะฮะเพราะรู้ว่าพ่อแม่จะเลือกพรรคอะไรไม่ลง คือมึง สิทธิเสรีภาพอ่ะของพ่อแม่มึงอ่ะมึงยังริดรอนเนี่ยเพียงเพราะมึงคลั่งไอ้พรรคปัญญาอ่อนนั่นน่ะ ไอ้ลัทธิบ้านั่นน่ะ มึงบ้าหรือเปล่าครับ แล้วสภาพอย่างพวกมึงเนี่ยนะสภาพความคิดตรรกะแบบพวกมึงเนี่ยนะจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรสังคมจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศ กู นึกไม่ออกเลยว่าถ้าอำนาจอยู่ในมือ คนที่มีตรรกะ ชิบหายอย่างพวกมึงเนี่ย แม่ง ประเทศมันจะเป็นยังไงสังคมมันจะเป็นยังไงนะครับ โคตรเห็นแก่ตัวโคตรโคตรแบบไม่เห็นคุณค่าของคนอื่น กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองมึงยัง ปฏิบัติตัวอย่างนี้เพราะมึงคลั่งไอ้ พรรคปัญญาอ่อนไอ้พรรคบ้าพรรคบอนั่น สมควรเหรอสิ่งที่มึงทำเนี่ย ไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่าง เกิดมาชีวิตหนึ่ง ไอ้สัตว์
เมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย ฉันเลือกส้ม ชอบทุกอย่าง เพราะคิดว่าเป็นกลุ่ม คนรุ่นใหม่ที่จะ มาพา เสียม เจริญรุ่งเรือง และตอนนั้นเนี่ยคือปกติก็ไม่ค่อยได้สนใจเหตุบ้านการเมือง ไม่รู้คำว่าซอกก่อนคืออะไรไม่รู้ว่า1 บวก 1เป็น2คืออะไรไม่รู้ว่า3คืออะไรไม่รู้แล้วก็ ไม่ได้สนใจ ได้เข้ามา สนใจเหตุบ้านการเมืองก็เพราะช่วงเลือกตั้ง ตอนนั้นเนี่ยคือแบบกระแสมาแรงมากตามโซเชียลมีเดียตามอะไรเงี้ยคือแบบโอ้โห fever มากแล้วก็เหมือนกับว่าถูกจริตเห็นว่าแบบ เป็นคนรุ่นใหม่ใช่ไหมมีการศึกษา มีการทำงานที่แบบเป็นหลักเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนดูแบบโอ้ดูแบบมีมาตรฐานดูแบบ ประเทศไทยชโยอ่ะ ก็เลย นะไปแล้วขณะนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็ติดตามมาโดยตลอดตามมาโดยตลอด จนกระทั่งมาถึงวันนี้ ตอนนี้เนี่ยฉันอยู่คนละฝั่งเลยบอกเลยว่าอยู่คนละฝั่งเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนตัวก็คือได้เข้ามาหาข้อมูลได้มาติดตามได้เห็นได้อะไรต่างๆเนี่ย จบเลยไม่เอาเลยแล้วอยู่กันคนละฝั่งด้วย ทำไมหนึ่ง ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วม จะมีเหตุปะทะชายแดนคนไทยจะเดือดร้อนยังไง มันแก้ รัฐธรรมนูญอย่างเดียว <coughs> เขาไม่เคยสนใจเลย ถ้าสนใจก็อาจจะเป็นแค่คอนเทนต์และหนำซ้ำโดยเฉพาะในเรื่องของชายแดนอะน้องน้ำแข็งออกมาต่อต้านคนที่ไปช่วยคนชายแดน แล้วฉันเป็นคนชายแดนฉันบอกเลย คือแล้วฉันกับพวกคุณอะ มันรุ่นเดียวกันเนี่ย ความคาดหวังหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันยอมรับว่าผิดหวังมาก คนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยมันจะต้อง มี คำว่าจิตอาสาแต่สิ่งที่ฉันเห็นคือโคตรแรงน้ำใจ โคตรแรงน้ำใจ โอเคมาอีกเรื่องหนึ่งที่บอกเลยว่ารับไม่ได้นะคะ ก็คือ การยืนตรงเคารพธงชาติและเอามือไขว้หลัง โอเคคนเขาอาจจะบอกว่าคุณซ้อก่อนบอลทำลายคุณ มินคุณด้อยค่านี่นั่นโน่นโอเคมันเป็นคำพูดฉันฟังหูไว้หูดูที่การกระทำ แต่การยืนตรงเคารพธงชาติ ฉันเห็นกับตา แล้วมันเป็นเบสิกมันเป็นพื้นฐานที่คนเป็นไทยคนไทย มีความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยมันเป็นการยืนตรงเคารพมันไม่ใช่แค่การเคารพธงชาติมันเคารพบรรพบุรุษมันเคารพความนั้นมันเป็นการแสดงออกของความเป็นไทย และคุณอยู่บนเวทีแคนดิเดต คุณคือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคุณไม่ใช่ตาสีตาสาตามีตามาเพิ่งไปหาเห็ดเพิ่งไปเก็บ ไปหาเห็ดหาหอยแล้วต้องเอาสวิงเอาอะไรไว้ข้างหลังมันไม่ใช่ situation มันต่างกัน ผู้นำบนโลกใบนี้ทุกคนเขาสลุดธงชาติของเขาเพลงชาติของเขา but you don't that is unacceptable รับไม่ได้อันนี้แค่เบสิกแค่พื้นฐานของความเป็นไทยของคนไทยคุณยังทำไม่ได้ คุณไม่สามารถที่จะนำประเทศไทยได้คุณไม่ได้รักคนไทยคุณไม่รักประเทศไทย everything is clear ทุกอย่างแบบชัดเจนมาก แล้วยิ่งงั้นหาข้อมูลเยอะๆๆๆโอ้โหฉันผิดหวังมากที่ฉันครั้งหนึ่งฉันเคยสนับสนุน นะคะแล้วก็ ไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบ มันเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งมันไม่ใช่พรรคการเมืองอะเอาจริงๆนะขอให้คลิปวิดีโอนี้มันไม่ถูกนะ มันไม่ใช่แล้วมันเป็นอุดมการณ์ที่ คุณอย่าไปต่อแล้วคนไทยทุกคนจะต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่าให้ไปต่อ คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันหมายถึงอะไรขอบคุณค่ะ
เอาจริงๆนะบางทีผมก็งงนะเว้ย คือไอ้เด็กรุ่นใหม่อ่ะมันโดนล้างสมองผมพอเข้าใจได้นะเว้ยแต่คนที่แบบ อายุมากๆอ่ะรุ่นปู่รุ่นย่าอย่างเงี้ยที่เห็นดีเห็นงามด้วยกับพรรคการเมืองพรรคเนี่ยที่มา ใส่ร้ายโจมตีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่คนเหล่านี้อยู่กับสถาบันพระมหากษัตริย์มาก่อนพวกผมด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงสนับสนุนพรรคการเมืองพรรคนี้ล่ะ ทั้งๆที่พรรคการเมืองพรรคนี้มันด้อยค่าสถาบัน ด้อยค่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ด้อยค่าประเทศตัวเองด้อยค่าทหาร คือมันไม่ใช่นะเว้ยที่ประเทศเนี่ยมันเจริญช้าหรือว่า มีการทุจริตคอร์รัปชันเยอะแล้ว นักการเมืองเนี่ยทำให้ประเทศชาติเสียหายเนี่ยแต่อยู่ๆจะมาโยนความผิดมาให้กับสถาบันไม่ได้ เพราะว่าสถาบันเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งบริหารชาติบ้านเมือง ไม่งั้นเขาจะมีคณะบริหารขึ้นมาบริหารชาติบ้านเมืองเพื่ออะไร ทั้งๆที่ความผิดเหล่านั้นเป็นของนักการเมืองทั้งหมด ทั้งหมดนะ มันจะบริหารดีไม่ดีอยู่ที่พวกมันหมด อำนาจในการบริหารจัดการบ้านเมือง คือพวกมันทั้งนั้น แต่ผมไม่เข้าใจว่ากับคน เก่าๆรุ่นเก่าๆบางคนเนี่ยผมหมายถึงบางคนนะ ที่เห็นดีเห็นงามกับไอ้พรรคการเมืองพรรคเหี้ยเนี่ยเพราะอะไร คุณอยากได้การเปลี่ยนแปลงคุณอยากได้ ให้ประเทศเนี่ยพัฒนาขึ้นคุณอยากให้ประชาชนเนี่ยมีกินดีอยู่ดีขึ้น ตรงนั้นคุณต้องไปโฟกัสกับ รัฐบาลหรือพรรคการเมืองที่ขึ้นมาบริหารชาติบ้านเมือง ไม่ใช่ โยนทุกอย่าง มาให้สถาบันและบอกว่าสถาบันผิด ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยด้วยซ้ำไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแม้แต่น้อย แต่ทำไมถึงสนับสนุนคนพวกนี้ล่ะ พวกคุณน่ะอยู่กับสถาบันมาก่อนพวกผมเนี่ย นานมากเลย นะนานมากจริงๆแล้วคุณไม่เห็นเหรอสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ ท่านสร้างไว้ให้ ราษฎรเนี่ย แต่คุณกลับ เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ประเทศไม่พัฒนา ประชาชน ไม่ได้กินดีอยู่ดี ประเทศไม่เจริญ คุณกลับเอามาโยน ที่สถาบันหมด แล้วบอกว่าสถาบันผิดเหรอ มันผิดที่ใครอ่ะ มันผิดที่ระบบนักการเมืองทั้งนั้นเลย มันไม่ได้เกี่ยวกับพระองค์ท่านเลยแม้แต่น้อย พระองค์ท่านไม่ได้มาใช้อำนาจในการบริหารชาติบ้านเมือง แต่ถ้าสมมุตินะวันใดวันหนึ่งนะ ถ้าท่านได้มาบริหารชาติบ้านเมืองจริง ดีกว่านักการเมืองเป็นร้อยเท่าเลยนะผมฟันธงเลยนะ เพราะอะไรเพราะท่านรักราษฎรเนี่ยจากใจจริงๆไม่ได้เหมือนนักการเมือง ที่รักแค่ลมปาก แต่สุดท้ายขึ้นมาหาผลประโยชน์ อย่างที่บอกอะเด็กรุ่นใหม่ผมพอเข้าใจได้นะแต่ กับคนรุ่นเก่าๆที่เชื่อ สนับสนุนพรรคการเมืองพรรคเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่ ถึงอยากให้คนเหล่านี้ ขึ้นมาทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะ